เบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะทุกคน
โอ้ย ฮากแตกอีกแล้วเนาะ ไอ้ยอมโยกดีอ่ะ
เดี๋ยวขี้แตกเด้อ
ของผู้ใด ของผู้ใด
นี่
มา
เนี่ย บ่ อ่ะ วุด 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 เอาขึ้นนี่ ไม่งั้นมันเปิดติดยาก
เมื่อเช้ายิงเสร็จไปได้ประมาณ 30 กว่าไร่นะคะ เหลือนานี้นาสุดท้ายนะคะ นาใหญ่หลังบ้านติดคอกวัวนะคะ ลุยกันเลยสามเครื่องนะคะทุกคน คนละหน้าเลย กะว่าหนึ่งครั้งนี่ถึงคันแทนานะ เอาบางๆ นะ เอาให้ถึงคันแทนานะ ถ้าไม่ถึงคันแทนานะเหนื่อยนะ ต้องเดินกลับมาคืน
เม็ดจีหน่อยเนาะ มาเบาเด้อ เม็ดจีหน่อยเนาะ เบาเด้อ
พี่ต้องข้ามไปฝั่งพี่ที่พี่ยิงไม่ถึงด้วยนะ เพราะว่าพี่ยิงฝั่งนั้น <laughs> ต้องข้ามไป ใช่ เอาบางๆ นะ ไม่ต้องหนามาก เพราะปุ๋ยขี้ควายเยอะแล้ว ใส่อีก
เดี๋ยวมันจะหัวขันหูนี่มันจะหัวหยัง
ยกเม็ด
อย่าบอกเห็นไป เห็นไป
ไปจากลองเทกี่เดือนอาจจะจอดเนาะ
พอ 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 พอ
ว้า
นี่แหละจะได้ผอม น้ำพี่จัดหมดแล้ว
เออ มันไม่ติดสตาร์ทเครื่องให้ดอก
สั่นดิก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 เลย
มองได้เนาะบาทเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใส่ตบก่อนแน่แน่แน่เบ้า
โอ้ยรีไม่ไหวแล้ว เดินกอดอกมาแล้วนะคะท่าทาง เหนื่อยน่าดูเลยนะคะสงสารจังเลยโอ นี่แหละนะเป็นลูกเขยแต่ยอดนาเยอะ เดี๋ยวเราจะไปถามพี่วุฒินะคะว่าหว่านปุ๋ยครั้งแรก เป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะ
ใจอ่อนเอเล่เอเล่เอเล่
เป็นยังไง
เป็นที่เห็นนี่แหละ
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงกับเครื่องนี้ครับ
หว่านรู้สึกยังไงหว่านเครื่องครั้งแรก
หนักเลยนะครับ
หนักแล้วครับหว่านเครื่องกับหว่านมืออันไหนดีกว่ากัน
ฮะ
หว่านเครื่องกับหว่านมืออันไหนดีกว่ากัน
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันครับ
ข้อดีข้อเสียมันต่างกัน ครั้งแรกครับครั้งแรก วางลงค่ะ รู้สึกจังไหนเมื่อยบ่ เปิดเครื่องแคะออก เครื่องมันจะตันนะทุกคนเราต้องแบบอู้ เต็มเลย ต้องหาอะไรมาเขี่ยออก อันนี้ก็จะยกปุ๋ยใส่อีกนะคะเดี๋ยวเราจะไปนาบ้านโคกตะเคียนกันนะคะ ไอ้วัวนี่ ภารกิจต่อไปของเรานะคะอีก20กว่าไร่นะคะ ใส่ปุ๋ยไปเยอะอะ หมด หวานหมดนี่อ่ะ
ให้มาทุ่งนาไหมหนึ่ง
ใช่ ไม่หมดหรอกเพราะว่าปุ๋ยไม่พอ ยกเครื่องใส่ เสื้อตก เอานี้ไปใส่ด้วยพี่วุฒิ
กระติกนั่นเหรอที่ไปใส่น้ำแข็งเหรอ
ฮะ
กระติกที่ไปใส่น้ำแข็งเหรอ
เออเอาอันนี้ไปใส่ด้วย
ฮะ
เอานี้ไปใส่ไว้ด้วยเผื่อน้ำมันหมด
กระติกนั่นอยู่ไหนที่ใส่น้ำแข็งมา
ไม่รู้อยู่ในรถมั้ง
ก็เอามาใส่มาถ้ามาใส่
เอาไปไว้ในรถ พี่จอร์ดเขาจะไปแล้ว
แรงมั้ง
เขาไม่ทำนามั้งเขาไม่หวาน บางคนก็หวานรอบแรกบางคนก็หวานรอบสองแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอตัวไปลุยต่อก่อนนะคะที่หน้าบ้านโคกตะเคียนเนาะ